สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องฟังก์ชันหนึ่งนะครับก็คือการซื้อสินค้าโฮคือการซื้อสินค้ายังไม่ได้แจงคะแนนแต่เราได้สินค้าไปอย่างถ้าสมมุติว่าวันนี้เราอยากจะไปทำงานที่ต่างจังหวัดเราคาดหวังว่าจะมีคนซื้อสินค้าเราประมาณสัก 50,000 เนาะแต่เราไม่รู้ว่าใครซื้อเท่าไหร่เราก็ไปที่บริษัทนะครับแล้วก็ซื้อสินค้ามา 50,000 เราก็ได้สินค้ามานะครับทีนี้คะแนนที่เราได้มาเนี่ยยังไม่ถูกแจงเราก็ไปที่ต่างจังหวัดไปคุยกับเพื่อนเสร็จปุ๊บเพื่อนมา5คนซื้อสินค้าคนละหมื่นคนละหมื่นก็ได้ 50,000 พอดีเราก็เอาสินค้าที่เรามีอยู่เนี่ยให้เพื่อนไปแล้วก็เราก็แจงคะแนนเนาะให้คนที่ 10,000 คนที่ 20,000 คนที่ 30,000 คนที่ 40,000 คนที่ 50,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนเราก็จะได้ทั้งสินค้าจะได้ทั้งคะแนนด้วยแล้วมันเป็นการง่ายบริษัทจะโฮคะแนนของเราไว้ไม่เกินวันที่15ของเดือนถัดไปอย่างเดือนนี้เดือนเมษาเราซื้อสินค้าในเดือนเมษาเนี่ยวันที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เราต้องแจงวันสุดท้ายก็คือวันที่15ของเดือนพฤษภาการซื้อสินค้าโฮนะครับเป็นการง่ายต่อการทำธุรกิจนะครับการบริหารจัดการ